อ่าเด็กๆคะก็พบกับวิชาต่อไปเลยนะคะ วิชาทักษะคณิตศาสตร์นะคะ ในช่วงบ่ายนะคะ เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกานะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราก็ทำต่อกันเลยนะคะ หน้า สิบแปด ถึง สิบเก้า ค่ะ
อ่าเด็กๆคะก็มาพบกับวิชาทักษะคณิตศาสตร์อีกแล้วนะคะ ในช่วงบ่ายนะคะเด็กๆอ่าเด็กๆคะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาเปิดไปหน้าที่ สิบแปด นะคะอ่าต่อจากเมื่อเช้านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำหน้าที่ สิบแปด ต่อเลยนะคะ หน้าที่ สิบแปด ของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เด็กๆมีทั้งหมด สาม ข้อนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะเด็กๆอ่าเด็กๆคะเขาบอกว่าให้สังเกตภาพนับและเขียนตัวเลขจำนวนเต็มสิบเพื่อแสดงการลบในแนวตั้งตามที่โจทย์กำหนดให้นะคะอ่าเรามานับกันก่อนเลยนะคะจำนวนเต็มสิบนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ กลุ่มละสิบนะคะ เด็กๆก็นับจำนวนทีละสิบนะคะ นับพร้อมกันค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ อ่า มีอยู่ สี่สิบ นะคะ ทั้งหมดมี สี่สิบ เราก็เขียน สี่สิบ ลงไปนะคะ เขียนด้านบนเลยนะคะ สี่สิบ ก็มี สี่ กับ ศูนย์ นะคะ ทีนี้เครื่องหมายลบ ลบก็คือกากบาทเขาหักออกเท่าไหร่ เราก็ไปนับตัวที่เขากากบาทนะคะ มีเท่าไหร่คะ เดี๋ยวเรานับพร้อมกันนะคะ สิบ ยี่สิบ อ่า มีทั้งหมด ยี่สิบ นะคะ เราก็เขียนไปนะคะ ยี่สิบ นะคะ อ่า แล้วทีนี้เด็กๆมาดูนะคะว่า หาคำตอบเราหาอย่างไรนะคะ เมื่อเช้านี้ teacher บอกไปแล้วใช่ไหมลูก เราหาทีละหลักนะคะ เราเริ่มจากการหาหลักหน่วยก่อน เพราะฉะนั้นเราปิดหลักสิบไว้นะคะ ทีนี้พอที่เราปิดหลักสิบมันก็จะเหลือศูนย์ลบศูนย์ก็จะได้ ได้เท่าไหร่คะเด็กๆ ได้ศูนย์นะคะ ศูนย์ลบศูนย์ก็จะได้ศูนย์นะคะ ทีนี้เราปิดหลักหน่วยกันบ้าง ปิดหลักหน่วยนะคะ มีอยู่สี่หักออกไปสองเด็กๆทำนิ้วตาม teacher ค่ะ มีอยู่สี่หักออกไปสองนับหนึ่ง สองเหลือเท่าไหร่คะ เหลือสองนั่นเองค่ะ เราก็เขียนไปนะคะสอง คำตอบในข้อนี้ก็คือ ยี่สิบนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองนะคะเด็กๆคะจำนวนทั้งหมดมีเท่าไหร่ เห็นพ่อครัวหรือกุ๊กไหมคะจำนวนทั้งหมดมีเท่าไหร่ นับพร้อมกันนะคะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบอ่ามีทั้งหมดห้าสิบนะคะ เราก็เขียนห้าสิบลงไปนะคะ ห้าสิบก็มีห้ากับศูนย์นะคะอ่าทีนี้เรามาดูนะคะว่าลบเขาหักออกไปเท่าไหร่ เราก็นับที่จำนวนที่เขากากบาทนะคะ นับพร้อมกันค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบอ่าเด็กๆคะก็มีสามสิบใช่ไหมคะ ที่เขาหักออกก็เขียนลงไป สามสิบก็มีสามกับศูนย์นะคะ ทีนี้เรามาหาคำตอบนะคะเด็กๆ การหาคำตอบนะคะ เราก็ดูนะคะ teacher จะปิดหลักสิบไว้ก่อนอ่ะศูนย์ลบศูนย์ได้ศูนย์เก่งมากค่ะ ทีนี้เราก็มาปิดหลักหน่วยกันบ้างนะคะ มีอยู่ห้าหักออกไปสามนับพร้อมกันหนึ่ง สอง สามเหลือเท่าไหร่คะ เหลือสองนั่นเองค่ะคำตอบในข้อนี้เหมือนกันเลยเท่าไหร่คะ ยี่สิบนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปกันนะคะ ไปเร็วๆเลยเนาะค่ะ เด็กๆคะเดี๋ยวเรามาดูข้อสุดท้ายกันนะลูกนะ ข้อสุดท้ายนะคะ มีตำรวจอยู่เท่าไหร่คะ เดี๋ยวเรานับพร้อมกันนะคะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ มีตำรวจทั้งหมด สามสิบ นะคะ เราก็เขียน สามสิบ ลงไป แล้วลบ อ่า มีจำนวนลบเท่าไหร่นับที่เป็นกากบาทนะคะ สิบ ยี่สิบ อ่า ยี่สิบ นะคะ เราก็เขียน ยี่สิบ ลงไปนะคะเด็กๆ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาลบกันนะลูกนะ อ่ะ ศูนย์ลบศูนย์ได้เท่าไหร่คะ ศูนย์ลบศูนย์ได้ ศูนย์นะคะ เสร็จแล้วหลักสิบ สามลบสองมีอยู่สามหักออกไปสองเหลือหนึ่งนะคะ เก่งมากค่ะ คำตอบในข้อนี้คือ สิบ นะคะเด็กๆ อ่า เดี๋ยวเราเปิดไปหน้าที่ สิบเก้า กันต่อเลยนะคะ หน้าตาของหน้าที่ สิบเก้า จะเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆ teacher จะทำให้เด็กๆดูนะคะ ห้า ข้อนะคะ แล้วที่เหลือ teacher จะให้เด็กๆฝึกทำนะคะ เพื่อฝึกการวิเคราะห์ของเด็กๆนะคะ อ่ะ ดูหน้าที่ สิบเก้า นะคะ เขาบอกว่าให้สังเกตภาพแล้วเขียนตัวเลขเพื่อแสดงผลลบในแนวตั้งให้ถูกต้องนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะเด็กๆ อ่ะ ปิดไว้นะคะ เอาสิ่งของหรืออะไรมาปิดไว้นะคะ ลบหลักหน่วยก่อน ศูนย์ลบศูนย์ได้ ศูนย์ เก่งมากค่ะ ก็เขียนศูนย์ลงไปนะคะ แล้วเราก็มาปิดหลักหน่วย เปิดที่หลักสิบนะคะ สี่ลบหนึ่งมีอยู่สี่ หักออกไปหนึ่งเหลือ สาม เก่งมากค่ะ คำตอบข้อนี้คือ สามสิบ นะคะ ข้อที่สองนะคะ เด็กๆ ข้อที่สอง ศูนย์ลบศูนย์ได้ ศูนย์ เก่งมากค่ะเด็กๆ ก็เขียนศูนย์ลงไปนะคะ เขียนให้ตรงกันด้วยนะลูก สามลบสอง มีอยู่สาม หักออกไปสองเหลือหนึ่งนะคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ อ่า เรามาดูข้อที่สาม ปิดไว้เหมือนเดิมนะคะ ศูนย์ลบศูนย์ได้ ศูนย์นะคะ เขียนให้ตรง ต่อไป สี่ลบสอง มีอยู่สี่ หักออกไปสองเหลือ สอง เก่งมากค่ะ อ่า ข้อที่สี่แล้ว ศูนย์ลบศูนย์ได้ ศูนย์ เก่งมากค่ะ แล้วทีนี้เรามาดูนะคะ สามลบหนึ่ง มีอยู่สาม หักออกไปหนึ่งเหลือ สอง เก่งมากค่ะ เราก็ใส่สองลงไป ข้อสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ ที่ teacher จะทำให้เด็กๆดูนะคะ อ่า ศูนย์ลบศูนย์ได้ ศูนย์ เก่งมากค่ะ หกลบสอง มีอยู่หก หักออกไปสอง มีอยู่เท่าไหร่คะ มีอยู่หก หักออกไปสองเหลือ สี่นะคะเด็กๆ อ่า เก่งมากเลยค่ะ แล้วทีนี้นะคะให้เด็กๆนะคะทำนะคะ ทั้งหมด สิบห้า ข้อนะคะ ให้เด็กๆทำนะคะ ฝึกทำนะคะ โดยเราก็ทำตามที่ teacher บอกนะคะ ในการคิดนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีทั้งสองหน้านะคะ ให้สวยงาม จากนั้น teacher จะรอดูผลงานในไลน์กลุ่มอนุบาล สามทับสอง นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ teacher ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ